ขาของยายแก่เทอร์โบแล้วก็จะต้องว่ายน้ำได้เร็วมากแน่
ไอสัตว์มึงเป็นปูประเทศเหี้ย กั้งประเทศเหี้ยเลยเนี่ย เหี้ยเหี้ย ไปละ เอ้าอะไรน่ะ
เกือบตาย
วิ่ง
ว่ายน้ำไม่ได้ครับ
โอคารุน
ไอ้เหี้ยนั่นก็ต้องหายใจ
ขาดใจตาย
จะขาดใจตาย
มัน
อะไรวะ
ก็แค่กำโอคารุนเอาไว้แน่นๆ
ฮะ
ให้ถลายตัวออกไปข้างหน้า
เหมือนชักว่าวเหรอหรือไงอ๋อ
ใช้พลังเหนือธรรมชาติทำให้เคลื่อนที่เหมือนปลาดิ้นหลุดมือ
เหมือนปลาที่หลุด
เหรอ
ไปขี่หลัง
มือ <chuckles>
อ๋อมันเป็น มันทำงานอย่างนั้นเหรอ
อืม
มันทำมันทำงานอย่างนั้นเหรอ
เหมือนลื่นเหมือนลื่น
เย็นเขี้ยมันมันเหมือนฉากอันนั้นน่ะโอ้เย็นเขี้ย
เออ <laughs> เหลือ
อันนั้นน่ะมันเหมือนกินธรรมะอันนี้มันขี่โชกุนอ่ะ
เออ
อ๋อ เออ ใชๆ
เออ่
ๆ <chuckles>
นี่มันขี่โชกุนอ่ะ สวัสดีครับเรียกผมว่าโจนะครับผมแล้วสังเกตผมดูนะครับ นี่เพิ่งตื่นมานะครับผมแล้วก็รีบมาตัดคลิปทำคลิปเลยนะครับผมเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย เอ่อห่างหายไปนานนะครับผมกับการลงคลิปก็เลยว่าจะมาลงคลิปให้มันทีๆเพื่อเป็นการทดแทนนะครับผม แต่ว่าช่องผมเนี่ยมีคนเคยถามนะครับว่ามันจะมีวันที่ลงคลิปแบบว่าเป็นหลักเป็นแหล่งเป็นเหมาะไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมก็อยากพยายามทำอยู่นะครับผมแต่ว่า อ่าคิดว่าช่วงนี้น่าจะทำได้นะครับผมในเร็วๆนี้อาจจะมี เอ่อ ขึ้นใน description หรืออะไรสักอย่างนะครับเพราะว่าลงคลิปวันไหนบ้างอะไรอย่างงี้นะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็ reaction เนี่ยผมดูไว้จบแล้วนะครับผมดันดันตอนนี้ผมดูไว้จบแล้วเหลือแต่ตัดแล้วนะครับผมไม่ใช่ปัญหาแล้วตอนเนี้ยก็คือจะลงตอนไหนทำตอนไหนก็ได้นะครับผม ดูจบแล้วรอซีซั่นต่อไปอย่างเดียวนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าสนุกเกินอ่ะบางทีลืมกดไลค์ใช่ไหม ลงไปกดนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมคอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์เยอะๆนะครับผมคุยกันได้สบายๆนะครับผม ถ้าผมแบบว่าตัดคลิปเสร็จ ว่างแล้วเดี๋ยวผมไปอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมแต่ผมรู้สึกผมพูดมากเกินไปละไปดู reaction กันเลยครับ ดูต่อดิเพื่อนกู ลูกพี่กูมากันนี่ไม่ดูต่อได้ไงวะ ดูแค่ลูกพี่กูโชว์เสร็จเลิกดูเลยไง
กับผมสลวย
ชิกะชิตาเลย
จิกจิกตาเกอ
ท่านตาคาคุระปลอดภัยไหมเจ้าคะ
อุ้ยพอไป
เจ็บ
ทำไมมันเจ้าคาวะ
เป็นสภาพที่น่าละอายเหลือเกิน
สภาพปัดสีปัดเหลืองแล้วแม่งแปลกโคตรเหี้ยเลยซับโคตรตีแล้ว
เผยสภาพที่น่าอับอายชนี้ให้ไอราเห็นแปลว่าท่านตั้งใจจะมั่นหมายกับไอราแล้วสินะเจ้าคะ สู้โว้ย
แต่มันดูมีความนิสัยเป็นไอตัวผีตัวนั้นนะเว้ย
นี่นี่เองมีน่าถึงได้เข้ามาในช่องว่าง
อืม
ค
ของพวกเรา
คล้าย ๆ กับโอคารุนอะ ที่มันจะหดหู่อะ
อ่ะแต่ว่าคุณยายสปีดไม่ได้พูดหุ่นหูนะ
<laughs>
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เพราะยังไม่เคยเห็นคุณยายโชว์
อืม อืมอะไรอุลตร้าแมนมาทำไมนะ
พันของคุณได้เลย
<chuckles>
ทำงานเขาทำงานเขาไอ้เหี้ยมันคือลูกจ้างแบบเต็ม steam เลยนี่หว่ามึงทำโอ
ไอ้
<chuckles> เต็ม
ที
เหี้ย
ที่เลย
ปะเนี่ย
ทำโอทีได้นะเด็กคนนั้น
เต็มที่เลย
แล้วแม่งแล้วฟรีสไตล์จัดไอ้เหี้ย
เออ
นี่ฉันจัดการเองเจ้าค่ะ
โอ้ยแค่แม่งต่อย
คือเข้าเลย <laughs>
ทำ ทำงานเขาทำงานเขาเอาไป ทำงานเขาจัดได้ไหม อุ้ยมันมันอุลตร้าแมนจริงนะ
เดี๋ยวสิเฮ้ยโจมตีระวังหน่อยเดี๋ยวฉันโดนลูกหลงเอาหรอก
ค่าตัวคุณมันราคาถูกจะหาคนใหม่มา
เอา
ไหนก็ได้ครับ
เมื่อกี้มันอะไร
ไอ้เหี้ยโคบาเลยปูกูอะ
ชนเข้ากับกำแพงที่มองไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
จี๊ดเลย
จิตเลย
ตายอยู่ไม่ได้กะใช่ไหมเกจิกี้ for you
กูขี้เกียจเปิดซับแล้วปล่อยมันพูดไปนะ
สิ่งนี้คือ สิ่งนี้คือ
สิ่งนี้คือ
ไม่มีอะไรให้นุ่งเลยเหรอ
อะไรวะเอ็ดพันเหรออุ้ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปดูซับก่อนอะไรพันอะไรไอ้เปิดซับกันนะวะไอ้สัตว์ เจ็ดพันหมัดเจ็ดอัปคัต
เอ๊ะ
แบนบอกวะ
หมัดแรงดีนี่
ตูดโอ้ย
Thank you ที่ชมครับ
แต่ถ้า
Thank you ที่ชมครับ
นะเจ้าค่ะ
อ้าว
จี๊ดเลย
จีด ชอบกูไอ้เหี้ย
วิชาวาดรูปแบบเซอร์โบ
อะไรกูมึงอุ้ย
เพิ่งยิงดิครับ
อย่าเพิ่งยิงดิครับ ลูกจ้างราคาถูกกู
เดี๋ยวเจ้าค่ะ
เฮ้ยมันเก่งด้วย
โคตรเหี้ย
เออนายจ้างกูสุดตีนอ่ะ
เจอกับดิฉันมีคนจอง
แม่ง
ร้อยแล้ว
ทำโอที ปุ่นแล้ว ชิว เอา
ไขของการเป็นผู้หญิงที่ดีนี่เนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพดานเอาไม่ออกครับ
เอาละ
จะไปบอกครับ อุ้ย โอ้หน้าตาโคตรเหี้ยเลยอะ
สักทีนะครับ
หน้าตาโคตรโรคจิตอะ
ผู้หญิงไม่พลาดโอกาสตอนที่คุณเปิดช่องว่างหรอกนะครับ
โอ้โห โอ้โหโคตรโคตรหวานเลยเนี่ย
สักทีสิไม่มีทางแพ้คนอย่างคุณได้หรอกจะต้องมีแสงสว่างให้ความหวังจะฟากฟ้าส่องมา
โอ้โหไอ้เรื่องนี้มันไม่สนผู้หญิงจริงเจ็ดอัปเปอร์ โอ้โหแม่ง เรื่องนี้มันไม่สนผู้หญิงจริงผู้หญิงโดนกระทืบมากกว่าผู้ชายอะเรื่องเนี้ย
ที่ถูกพวกเราเลือก
ให้เป็นรากฐานวิวัฒนาการของเรา
ไอ้สัส
งั้นก็มาเริ่มกันเลยครับ ช่วยรอเดี๋ยวก่อนสิครับ
มาใส่ได้แล้วบอก แต่งตัวแล้วบอก มันก็บอกได้แถมด้วยว่ะมือกุมขำอยู่ ต้องเซ็นเซอร์
เป้าหมายคือผมใช่ไหมล่ะครับ
ค่อยกระดึบมาด้วยนะ
งั้นผมจะเป็นคู่มือให้พวกคุณเอง
เจ็ดเกี้ย
ท่านคาคุระเจ้าค่ะแต่สภาพล่อนจ้อนเช่นนั้น
เพราะมีบางอย่างที่สำคัญกว่าเสื้อผ้า
โอ้แล้วมัน
ตรงนี้นี่นะ
เย็ดแค่มีบางอย่างที่สำคัญกว่าเสื้อผ้าตรงนี้นี่นะ โอ้แล้วพอแปลงนี้มันจะเป็นยังไงอ่ะ
ไอ้เหี้ย
บ้านแล้วอะ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เราอยากได้กล้วยสืบพันธุ์ของคุณ
เชี่ย
แต่ว่า
ไอ้สัส
พวกเราก็เล่น
เอ้า
สองคน
ปวน
ยอดโซน
ไม่ใช่แค่แปลงร่างไม่
โซนเหรอ
ยืนด้วยสองขาตัวเอง
ก็คงยืนไม่ไหวใช่ไหมครับ
ปุ่นแล้ว
วิชานี้
มีจุดอ่อน
ที่สำคัญมาก
เอ้า
นั่นคือพวกเราจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้
เอ้า
เออ
แล้วเมื่อกี้อ๋อมันเลย
อ๋อ
ไอ้เหี้ย
เข้าไปไม่ได้เลยจ้างคนมาเข้าไปให้
อ๋อมันจ้างลูกจ้างโอทีไอ้เหี้ย
หยุดสักที
อุ้ย กกกกกกตาเกอ โอ้เนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันชอบเอาหัวชนจริงเลยเว้ยพี่เอกอะ
ชัดๆทะลุสุดยอดโซนออกมาได้เหรอ
ไม่ไม่ใช่พลังจิตของพวกเราถูกใครบางคนต้านทานเอาไว้
มาแล้ว
มนุษย์ผู้หญิงมาแล้ว
โมโมจัง
เสียงภาคเอเลี่ยนแม่งกูอย่างชอบเลย
อิตาบ้าไม่ใช่เวลามาจูจีกับยายผู้หญิงแห่งซวยนี่นะ
เหลียวยังหึงอยู่นะยังหึงอยู่นะไอ้เหี้ย
ลืมเด็ดขาดเลยอย่าเสพ
โอ้โหมันก็โชว์ห่ำมือจริงเหรอ
ให้ดิฉันยืมพลังเดียว
โคตรเท่เลย
สาวสลวยเหรอ
มันจะอายไม่อายไม่ได้แล้ว
เธอแน่ถ้าเธอคาคุระเข็นของดิฉันน่ะ
เอ้า เอา
งั้น
ไอ้เหี้ยใครจะเสีย
กิ๊กเวิร์กเกอร์ขึ้นมาเถอะครับ
กิ๊กเวิร์กเกอร์
จะทำงานหน่อยไม่งั้นตัด
ไอ้สัตว์เอ้ยโคตรเชี่ยเลยสัตว์ น้องสารที่หมายปูกูอ่ะ
ครับผมก็ไม่ไหวแล้วจริง
ให้ตายสิต้องให้เหนื่อยเปล่า
ไม่ไทยสันต่างดาวเอออ๋อ
เออโอ้
ทำเลย
โอ้โอ้
ผมขอ
เอ้า
เติมพลังเติมพลังด้วยจู
คือเครื่องหมายของความกล้าหาญ
อะไรวะ อะไรวะโอทีป่ะ
โอทีก่อน
โอทีป่ะ ไอ้เหี้ยเหมือนในอุลตร้าแมนเลยอ่ะ
เออ
เออ
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูมานะเดี๋ยวเขาจะชวนเล่นละเดี๋ยวสูดูไปเลย
โอเคเพื่อนได้
โอเคโอเค
ไปว่ากัน อุ้ย โอ้สัตว์กั้งอันนี้มันเหมือนกั้งตะกแตนจริงอันเนี้ยเห็นปะ
เออบับไปเลยบับอย่าบับหมดเลย
คือเหมือนมันโดบยางงี้หรอ
เออ
ไอ้เหี้ยแต่มันเหมือนตัวอุลตร้าแมนจริงกูจำชื่อไม่ได้ไอ้ กากิกามะอะไรสักอย่างอะ ลืมละ
ขืนพูดชื่อนั้นออกมาอีกเธอตายแน่
เอา
แกร่งมาก
พลังจิตของพวกเราถูกต้านกลับ
ไอ้ชื่ออุลตร้าแมนเออไอ้เหี้ยนั่นมันก็ทำอุลตร้าแมนอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่แปลก
ไม่เป็น
ใช่อุลตร้าแมน
อืมยอมให้พวกคุณเมินดิฉันด้วย
หดหูวะ
ขอแค่ไม่มีของอย่างพลังจิตพวกนั้น
ไอ้เราฉากเดิมด้วยนะ
ต้อนรับ
โอ้โห อัปเปอร์คัต อัปเปอร์คัตเลยอ่ะเอออัปเปอร์คัตเลยอ่ะ อุ้ยเจ็ดแค่ช่วยไว้
หลบได้ด้วย
โอ้โหมันเร็ว
เห็นแล้ววะ
โอ้โหมันเร็ว
ของเจ้านั่น
เห็นแล้วบอก เจ็ดแค่
พวกคุณบอกว่าดิฉันยังขาดพละกำลังไป
พูดอะ
ใช่ไหมล่ะเจ้าคะ
เจ็ดแค่ แล้วมัน เต้นลำไปเลยนะไอ้เหี้ย
สัตว์ก็จุดตายไปหลายๆรอบก็
โอ้โหแล้วแบบเต้นกันนี่โคตรเท่เลยสัสโคตรเท่
แนบชิดเกินไปแล้ว
โคตรเท่เลย
โดนสัตว์พร้อมกันแน่ อิจฉาเหรอ
อิจฉาเหรอ
โมโมจังขอบคุณที่ช่วยแนะนำพอดีผมมันยังอ่อนหัดนะ
พูดเร็ว เรียบร้อย
ตายกันนักหรือไง
ขอโทษครับคุณอายาเซ
ตั้งสมาธิหน่อยสิเธอมีหน้าที่ยับยั้งพลังแปลกๆของพวก
เออ
นี่นะ
สู้มันยังฮาอยู่เลย
แบบนี้ต้องหักค่าจ้าง หกสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้า
ไม่จริง
โอ้
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่แม่งโคตรเหี้ยเลยนาย น่าจะเอาแสดงว่าไอ้นี่ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ลูกจ้างละไอ้ชินโกซิล่าเนี่ย ใช่ไหม ไม่รู้ดิ โอ้โหน้ำท่วมเลยไอสัตว์ไอ้พวกเอเลี่ยนนี่โคตรเหี้ยเลยเอเลี่ยนก็ยังมีชนชั้นแรงงานเหรอกูถามจริงอะ
ชนชั้นแรงงานเลย
อะไรเนี่ยรู้จังเลย
เดี๋ยวสิทำอะไรของคุณครับเนี่ย
ไม่เห็นจะสกัดมนุษย์ผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ได้เลยนี่ครับ
อ๋อ
ต้องหักค่าจ้างของ
เอาลูกจ้างมา หักพ่อมึงอะไอ้เหี้ยแล้วรำคาญเอาไส้แตกเลย
อะไรกันครับเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
แล้วจะได้อะไรขึ้นมา
โจมตีมนุษย์ผู้หญิงตรงนั้นต่างหาก
โอ้โหสงสารเลย ตายแล้วบ่
คุณชิราโทริ
เอ้า
การโจมตีจากหมอนั่น
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยัง ยังทำโอทีไม่เลิกหรอ
คอมโบ
อืม
ชาวดาวกังตะกแตนที่มีความสามารถเหมือนกังตะกแตนน่ะ
อ๋อ
ผม
โอ้โห
ถ้าอยู่ในน้ำก็จะเอาจริงได้นะครับ
เย็ดเข้
หมัดของผมตอนอยู่ในน้ำแรงกว่าบนบกสิบ
เอ้าเป็นยังไง เอ้า มันว่ายน้ำผมเป็นบ่อ๋อมันมันต้อง
ต้องหายใจ
มันต้องหายใจ
เลยนะครับ
หายใจทั้งปอดซะงั้น
คุย
ถ้าเป็นกำลังขาของยายแก่
ไอสัตว์มึงเป็นปูประเทศเหี้ย
เร็วมาก
กั้งประเทศเหี้ยเลย
โอ้วะ
เย็ดเหี้ย ไปละ เอ้าอะไรน่ะ
เกือบตาย
วิ่ง
ว่ายน้ำไม่ได้ครับ
ว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ
ว่ายน้ำไม่ได้
เอ้าไอ้ตัวว่ายน้ำไม่เป็นเหรอ เอาละมันลงไปใหม่แล้วหายใจแล้วมันพร้อมต่อยแล้ว อุ้ยแต่มันเก่งนะเว้ยอยู่ในน้ำแล้วมันเก่งนะเว้ย
เออ
ขืนพุ่งเข้าไปตรงๆมีแต่จะลงเอยแบบเดียวกับยายผู้หญิงบ้านั่นเท่านั้นแหละเพิ่มปัญหาอีกจะได้ไหม
พูดแบบนั้นไม่แรงไปเหรอครับผมเองก็พยายามทำตัวมีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
แต่
เชี่ย
เรื่องแทนมันก็ไร้ความหมายฉันถึงได้บอกให้เรารีบหนีก่อนนี่ล่ะ
หน้าตาแม่งเหมือนแบบ
จีกันต่างหากที่ผิด
เหมือนพระเอกสมัยก่อนเลย
อย่ามาแถจูจีกันก็บอกมา นายทำอะไรกับยีนั่นตอนอยู่สวนหย่อมด้วยนี่
สรุปคิดมากจริงๆนี่ครับ
ไม่ได้คิดมาก
คนผู้หญิงเลยคนผู้หญิงเลยเนี่ย
สนใจละ
คนชอบ
ก่อนสิครับ ถ้าคุณไม่สนใจจริงๆก็บอกมาตรงๆสิครับว่าคุณไม่สนใจนะ
เชี่ย
ถ้าเกิดว่าคุณคิดมากก็ขอโอกาสให้ผมแก้ตัวหน่อยเถอะครับ
โอ้อยู่ดีมันก็ดึงซะงั้นอะ
แค่ไหน
อะไรวะ
ก็ไม่แคร์หรอก แต่ผมไม่อยากให้คุณอายาเสะเข้าใจผิดจริงๆผมอยากให้คุณอายาเสะเข้าใจให้ถูกต้องนะครับ
เชี่ย
เฮ้ยโอคลุนมาเหรอ
โอ้กูชอบมากเลยอ่ะทั้งไปอีก
แต่เลยโรคจิตเอ้ย
เอา
ขอโทษครับ
สภาพล่นจนทั้งตัวยังจะพูดอีก
เอาโดนแล้วไข่มึงแตกแน่โดนเข้าไปข้างล่างนั่นนะกูบอกเลย อุ้ย อะไรวะ อืมน่ารักเกินจังนี่ อืม ยันแค่ จ่าโคตรเท่เลยอะ
ขอโทษนะครับมันเหตุสุดวิสัยจริงๆผมจะไม่แตะตัวคุณอีกแล้วครับ
ไอเดียใช้ได้นี่
ฮะ
โอคารุน
ไอ้เหี้ยนั่นก็ต้องหายใจ
ขาดใจตาย
จะขาดใจตาย
มาลองกันสักครั้ง
โดนให้เสียแรงเปล่าเลยครับ เฮ้ย อะไรกัน
อะไรวะ
ก็แค่กำโอคารุนเอาไว้แน่น
ฮะ
ให้ถลายตัวออกไปข้างหน้า
เหมือนชักว่าว
ที่เหมือนปลาที่หลุดมือ
หรอ
หลุดมือ
อ๋อมันเป็น
ทางหนีจากมัน
มันทำงานอย่างนั้นเหรอ
ได้หรอกครับ
มันทำมันทำงานอย่างนั้นเหรอ
เหมือนลื่นลื่น
มันมันเหมือนฉากอันนั้นน่ะโอ้ยแค่ อันนั้นน่ะมันเหมือนกินธรรมะอันนี้มันขี่โชกุนอ่ะ
เออใช่ใช่ใช่
นี่มันขี่โชกุนอ่ะ
ทิศทางมันดึงกางเกง
เออเออนี่ของผมทิศทางอ่ะ
สุดยอด
สุดยอด
คุณอายาเสะเป็นอัจฉริยะใช่ไหมครับเนี่ย
เออฉันรู้นี่ใหญ่ผู้หญิงบ้าตื่นสักทีสิ อาจจะดื่มน้ำเข้าไปเยอะก็ได้
ต้องผายปอด
อย่ามาว่าฉันที่หลังแล้วกันนะ
อุ้ย
บังคับกู้ชีพ
บังคับกู้ชีพ
คุณชิราโทนี่เขายังชั่ว
บีบปอดได้เลยวะเมื่อกี้
นี่ฉันฝันอยู่เหรอจะบ้าหรือไงเรื่องมันยังไม่จบเลยด้วยซ้ำอ่ะถอดเสื้อผ้าเร็วเดี๋ยวมีอะไรต้านน้ำมันจะเคลื่อนไหวได้ยาก
อุ้ย
แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะถอดตอนเข้าห้องหอคืนแรกรีบถอด
โคตรเชี่ยเลย มันก็น่ารักดีนะ
หนีไปอยู่ข้างบนนี่ขี้โกงนะครับ
เอาละนายจ้างมันมาอีกแล้ว
ไล่ต้อนพวกมันอยู่เลยครับ ขอเวลาผม
ไม่ใช่มันตัวขาดนะผม นั่นดี
อะไรครับเนี่ย
จะหน้าไหนๆก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยแม้พลังโจมตีของเขาจะยอดเยี่ยมมากแต่กลับมีสติปัญญาต่ำต้อยโจมตีทุกสิ่งที่ขวางหน้า
แล้วมึงไม่รู้เหรอ
เกอร์ถึงจะมีพลังโจมตีใต้น้ำที่สูงแต่เนื่องจากต้องใช้เวลาสูดหายใจเยอะถึงได้ปล่อยให้ศัตรูหนีไปได้ จังหวะนี้แล้วก็รวมร่างกันทุกคนไปเลยสายเคเบิลเชื่อมต่อร่างกายรวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันไงครับ
เอ้า
อย่าลืมรับผิดชอบด้วยนะ
คือมึงมึงเป็นนายจ้างภาษาเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่องลูกจ้างเลยยังมึงจ้างมั่วๆ
เธอในชุดชั้นในมันอุบาทยิ่งกว่าลูกอมหลอกเด็กอีกเรื่องนั้นช่างมัน
โอ้โห
สองคนตั้งใจหน่อยนะ
เซ็กซี่เลย
รวมพลังกันก็เอา
อายาเสนี่ไม่ไม่ชอบมากเลยนะ
อย่ามาสั่งจะเสีย
ไม่เขินไม่อายเลยโอ้กอดด้วย
ลุยกันเลยนับหนึ่ง
ก็คือมึงก็ต้องใช้ไปชาปลาไอ้ของมึงอะนะไอ้ปลาหลุดมือพวกมึงไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
โอ้โหยังน่ากลัวสัตว์อะ อันนี้คือรวมร่างแล้วเหรอเป็นแบบนี้เหรอ อ๋อที่โผล่ในเพลงนี่หว่า เชี่ย
รวมร่างอ่ะอันนี้คือรวมร่างแล้ว
โอ้โหเท่อะ เย้ย เห็นทำโมโคลุนไหมเนี่ย
น่าเสียดายสงสัยน้ำจะหมดซะแล้วล่ะครับ
อ้าว ยังไงวะ
เกือบไปแล้วนั่นมันอะไรอ่ะทำแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
อะไรอ่ะ
คุณอายาเซดูนั่นสิเจ้านั่นดูดน้ำไปกักเก็บไว้ที่คอ
ปล่อยออกมาต่อเนื่อง
เชี่ยยี่กูชอบอ่ะกูชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับน้ำอยู่แล้วไงกูโคตรชอบเลยอ่ะ
มาลองดูกันครับ
นี่อาจจะเป็นโอกาสของเราแล้วเข้าไปใกล้แล้วโจมตีมันเลย
มันสู้ไงอ่ะมันทำอย่างนี้มันสู้ไงวะไม่เป็น ชนเหรอ อ๋อเป็นแบบนี้ หยุดขี้ อย่างนั้นแหละตรงนั้นแหละ อือหืออุ้ย ไอ้เรื่องเชี่ยนี้มัน
กำลังคิดว่าพวกเรามีแต่กระแสน้ำความดันสูงอย่างเดียวใช่ไหมล่ะครับ
เอาแล้ว
เราน่ะ เป็น N-Fighter ยู เอ็ม เอ
หมดแล้วเป็น N-Fighter ยู เอ็ม เอ ไอ้สัตว์ ยู เอ็ม เอ เหรอ ไอ้สัตว์โคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โหจันเป็นโคตรมัน
กูแม่งรวมล่าได้ด้วย
เอออุ้ยแม่งโคตรมันอ่ะตู้เอเลี่ยนอ่ะโอ้ช่วยช่วย ช่วยโคตรมันเลยสัตว์
ผู้หญิงบ้าตั้งสติก่อนสิเป็นอะไรหรือเปล่า เป็นสิเป็นเยอะมากด้วยถ้างั้นก็หายห่วงแล้วล่ะเจ้าตัวนั้นมีแขนของเจ้าตัวบ้าหมาติดอยู่ด้วย
เออ
รวมร่างกันตอนไหนเนี่ยแบบนั้นก็เข้าใกล้ไม่ได้
สู้ไงอ่ะ เก่งกว่ายายสปีดอีกกูจะบอกเลยตัวนี้
หมัดมาด้วยเพราะตั้งใจจะกลบจุดอ่อนของเนสซี่แต่แรก
แกร่งเกินไปแล้วเลเซอร์บีมแถมหมัดกั้งตั๊กแตนถ้าบนบกยังพอไหวแต่ถ้าเป็นใต้น้ำแล้วก็พวกเราหมดทางสู้แล้วนะครับ
เมื่อกี้ว่าไงนะ
บอกว่าพวกเราหมดทางสู้ไง
ไม่ใช่อันนั้นนายพูดว่าหมัดกั้งตั๊กแตนใช่ไหม
อืม เชื่อมันจะมีจุดอ่อนเลยไอ้เหี้ยเรื่องนี้มันไม่ได้สู้โง่เลยนะ พยายามแบบหาเหตุผลอะ อาจจะไม่ดีเท่าฮันเตอร์แต่ก็ดีกว่าบางเรื่องที่กูรู้จักอะ อุ้ย น่ากลัว
น่าเสียดายดูเหมือนกระแสน้ำแรงดันสูงจะหมดก๊อกพอดีอีก
แล้วบอกกูทำไม
แต่ยังไงวิธีการสังหารคุณก็มีอยู่อีกตั้งมากมายหลายอย่างและเนื่องจากคุณเป็นตัวอันตรายเราจึงจะเริ่มจากฆ่าคุณก่อนแล้วค่อยแยกส่วนครับ
เอา
จะร้อยคุณจมน้ำตายมันก็ง่ายได้แต่ทางเราจะเสียเวลามากเกิน
มึงบอกกูทุกอย่างเลยแหละ
ให้ตายไปเลยก็แล้วกันนะครับ
งั้นผมขอต่อยให้ตายเออเออมันเสียงเสียงตามสายอ่ะ เออ อุ้ย อะไรวะ Big Bang Attack เหรอ ทำอะไรวะเอาน้ำหมอด้วยเหรอ
นี่มัน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
อ๋อ กูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้ว
ชาวดาวกั้งตั๊กแตน
กูเข้าใจกูเข้าใจเดี๋ยวกู
พลังหมัดของกั้งตั๊กแตนจะแกร่งที่สุดตอนอยู่ใต้น้ำ
แต่
ถ้าอยู่บนบกแล้วก็มันจะไม่มีทางต่อยออกมาเต็มแรงได้แน่หมอนั่นเองก็ด้วย เพราะถ้าเกิดต่อยออกมาเต็มแรง
ใช่ใช่
เหมือนกับแกในตอนนี้ที่แขนระเบิดเพราะทนแรงหมัดตัวเองไม่ไหว
ใช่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  ประมาณนั้นประมาณนั้นแต่มันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะ
ถึง อย่างนั้นตัวผมก็ยังอยู่ใต้น้ำได้หลายชั่วโมงนะครับแต่ว่าตัวคุณจะอยู่ได้นานแค่ไหนกัน
อันนั้นเนี่ย เออ ยัดแค่
ตัวคุณจะจมน้ำตายก่อนหรือว่าจะถูกกระแสน้ำแรงดันสูงผ่าเป็นสองซีกก่อนกันแน่
อือหือ ยึดแค่ ยึดแค่ เงี้ยว อุ้ย
ถึงตัวผมจะว่ายน้ำไม่ได้แต่ถ้าเกิดมีทางให้วิ่งขึ้นมา
โคตรเท่ เชี่ยโคตรเท่เลย
ก็เอาจริงได้นะ
รอเดี๋ยวก่อนสิครับ
กูโคตรมันอ่ะ เราเดินก่อนพ่อมึงเนี่ยเหี้ย ปั๊บโอ้วิ่งไปตามผมผมท่าโคตรเหี้ย อืม พระเอกมันท่าพุ่งชนเลยนะเว้ยมันทำทุกครั้งเลยพุ่งชนเนี่ย เอาหัวมงอ่ะ
อืม
โคตรเท่เลย อินเลิฟเฉยเลย ท่าโคตรเชี่ยเลย เหี้ยโคตรมันอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาชอบตอนกูชอบตอนตอนพวกนี้ว่ะไอ้ส่วนโคตรมันเลยเหี้ย โคตรมันอ่ะ
เรียบร้อยเลย
ประคบประงมเลยครบ
<laughs>
เขาเรียกว่าเห็นจุด spawn point กันเลยทีเดียววันนี้ ชอบมากเลยมั้ง
กลับมาแล้ว
มันจะ มันจะแข็งเหมือนฮิโซกะไหม
พื้นดินแข็งจังเลย นี่มันระเบียงนี่
ขอบใจนะระเบียงทางเดินขอบใจนะความแข็ง
ขอบใจนะความแข็งโคตรเชี่ยเลย
พูดอะไรของคุณครับเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันอย่างฮะ
เฮ้ยทำไรกันน่ะ
อุ้ย
เฮ้ยจะพวกนี้แก้ผ้ากอดกันด้วย
เอ้า โอ้โหเหี้ยเลย โอ้โหเชี่ยเลยนะ
อายาเสะห้องบี
ก็เลยปั๊บปั๊บกันอยู่นะ เอาอีนี่ก็ออกมา
ห้องดีก็แก้ผ้าด้วยเหมือนกัน
โคตรเชี่ยเลย
จะพวกนี้ถึงแก้ผ้ากันเนี่ย
การ์ตูนแม่งโคตรปั่นเลยการ์ตูนแม่งโคตรปั่นอะโคตรชอบเลยอ่ะ ไอ้เหี้ย ว่ามันการ์ตูนดีเรื่องเลยนี่หว่าไอ้สัส แม่ ไม่กูชอบอ่ะกูชอบสองตัวนี้มากเลยแปดเก้าอ่ะ ปกติกูเห็นเขาคอมเมนต์กูอ่ะหรือกูไปดูที่แบบว่าในในฟีมันโพสเห็นไหมแบบอุ้ยตอนเจ็ดเขาชอบกันมากใช่ไหมตอนเนี้ยไม่รู้นะกูชอบแปดเก้าอ่ะยิ่ง แม่งทั้งฮาทั้งมันอ่ะ ทั้งฮาทั้งมันนะกูบอกเลย ไม่ใช่สรุปก็คือว่าเอเลี่ยน มันดีไหม คือกูเห็นมันก็ จ้างเขามาใช่ไหมแล้วก็ไม่รู้ความสามารถเขาที่แท้จริงหรือหรือไงวะ
มัน เออ เออ
มันก็
มันก็จ้างมาทำไม
คือมันคืออารมณ์เหมือนว่าดึงมาเลยไม่ถามพี่อะไรก็ดึงมาเลย
จ้างเขาแล้วบอกว่า
เออ
แล้วมันก็บอกไอ้ปูนะว่ามึงอ่ะค่าจ้างมึงน้อยค่าจ้างมึงน้อยมึงข้ามไปไม่เป็นไรโอ้ยเชี่ยเลยชนชั้นแรงงานไอ้เรื่องก็มึงชนชั้นแรงงานอ่ะเอาจริงวะ
<chuckles>
ไอ้สัตว์โคตรเชี่ยเลย เนี่ยกูชอบนะ ว่าแต่ปูกูไปแล้วเหรอ กั้งกูไปแล้วเหรอวะ มันรวมร่างกันนะมันแตกไปแล้วเนี่ยใช่ไหม เชี่ยตัวตัวชอบกูเลยเว้ยตัวปูอ่ะแบบจิกจิกจิกตาเกอตาเกอโอ้เท่ยิ่งหวายอ่ะ
ยิงต่างเออ
เออจิกจิกตาเกอ ไอ้ยี่ในในในปีเนี้ยอาจจะเป็นเรื่องนี้เลยก็ได้นะ ที่กูชอบที่สุดอ่ะ
อืม
จริงด้วย มันต้องพูดว่าปีนี้ปีที่แล้วอะไอ้เรื่องเนี้ยเนี่ยมันจบไปที่แล้วอืมปีที่แล้วมีเรื่องอะไรบ้างนะ
ปีที่แล้ว
จำได้ไหมวะ
เยอะอยู่แต่ว่าลืมไปหมดแล้ว ส่วนมากเป็นภาคต่อ
เออสมมติเป็นภาคต่อเนี่ย เจซอแมนมาปีที่แล้วปะวะจำไม่ได้ไม่ใช่เนี่ย
ปีที่แล้ว ๆปีที่แล้ว
แล้วแล้ว
ๆ
ไอ้ที่มันน่าจะเป็นดาราดันวะที่กูชอบที่สุดในปีเลยวะ เอาจริงเลยเนี่ยชอบอะไรวะ
อืม ผมชอบฟรีเลน
กูดูตอน อุ้ยเออมึงไม่ได้บอกอ่ะมึงรู้ไม่บอกกูว่ามันมีฟรีเลนเออแต่ฟรีเลนกูก็ชอบนะ
ผมเพิ่งนึกออกอ่ะ
ฟรีเลนใช่ไหม
อืม มันก็ดีเหมือนกัน
ฟรีเลนก็ดีไอ้ที่มันดีคนละแบบอ่ะอันนั้นมันเน้นแบบ มันเน้นลึกๆอ่ะมันเน้นแบบว่าตามเก็บความทรงจำไอ้เชี่ยนี่มันเน้นทุกอย่างเลยดิ
<laughs> แต่อันนี้เออนี่แม่งเน้นทุกอย่างจริง
ไอ้กูคือตัว
แม่งไม่มีหย่อนเลยนะแต่ละตอนไอ้เหี้ย
ไม่หย่อนไม่ไม่หย่อนจริงไม่ไม่หย่อนไอ้ปูปัวปูมากูสนุกเลย
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยปัวปูมากูฮาเลยอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยกั้งตะกแตนอ่ะเออมึงเห็นไหมที่มันบอกว่า ไอ้เหี้ยกั้งตะกแตนเนี่ย มันมันต่อยบนบกแล้วมือมันจะขาดใช่ไหมถ้ามันต่อยเต็มแรงมือมันจะขาดใช่ไหม
อืม
ไอ้ถ้าในความเป็นจริงอ่ะถ้ากูจำไม่ผิดนะคือไอ้ หมัดมันเนี่ยเวลามันต่อยในน้ำมือมันก็แตกนะเว้ย เหมือนมือมันก็แตกอยู่นะแต่ว่ามัน regen ได้ไหมเหมือนแบบมันแตกมันมีเปลือกเยอะไหมอะไรสักอย่างจำไม่ได้มันมันก็แตกเหมือนกันเว้ยแต่ว่ามันไม่ได้เป็นไรอ่ะแต่มันแตกอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าเหมือนว่ามันเอาแรงจากใต้น้ำใช่ไหมที่มันต่อยเต็มแรงอ่ะมันมาต่อยบนบกมันเลยแตก นึกออกปะ อันนี้กูไม่กูไม่รู้นะว่ามันจริงไหมกูไม่เคยเห็นใครเขาเอากั้งตั๊กแตนมาต่อยบนบก
อืม
ไม่เคย
อืมฮึ
รู้แค่ว่าถ้าจริงๆพวกนี้ควรตายแล้วนะเว้ย
<laughs>
มันควรตายนะเว้ย แม่งโดนกั้งตั๊กแตนต่อยมันควรจะตัวเละนะเว้ยจริงๆนะเว้ย
เออ
ถ้า ถ้าถ้าตัวมันเท่าคนน่ะแล้วมันใหญ่กว่าคนนะเว้ยไอ้เหี้ยมันควรจะเละนะ ไม่เป็นไรกูรับได้สบายแล้วสนุก
<laughs>
แม่งแค่ฮาก็พอแล้ว
<chuckles>
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งตอน แล้วพอแบบแม่งกำลังมันปุ๊บมันก็มาฮาอีกแล้วโคตรชอบเลย ไอ้โคตรละตีนอ่ะ
เออ บ่มีหย่อนเลยเลย
ผมหย่อนเลย แล้วทั้งโรงเรียนจะมองพวกนี้ยังไงวะ
<chuckles> นั่นแหละปัญหาเลยนะ
เออ
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
ทั้งโรงเรียนจะมองพวกนี้ยังไง
คือเห็นพวกมึงแก้ผ้าแล้ว
เออ
นี่โดน โดนมองไงวะไอ้เหี้ย
เออ
เออไอ้เหี้ยแล้วมึงมึงปีบโอ้เขาเขาปีกับใครจะเสียด้วยกลางทางเลยโอ้สุดยอดเลยโอ้โห โอ้ย กูเสียดายนะคุณยายไม่มา เนี่ยเสียดาย
เออ
ดูสักกันแล้วมัน ยังไม่เห็นกั้งกูอ่ะมันตายจริงเหรอ ขอดูก่อนแล้วกัน
<laughs>
ตัวชอบกูเนี่ยตัวนี้มันชื่ออะไรวะ ยังไม่บอกกูเลยนะ มีชื่อไหม
ลูกจ้างชั่วคราว
ลูกจ้างลูกจ้างชั่วคราวสัตว์เอ้ย
นี่พวกเธอคิดจะดูถูกฉันกันอยู่หรือไง
เออ
เสียงคุณยายตะปีนใช่ปะ
จะถามอีกครั้งก็แล้วกัน
ใคร
ตกลงว่าโดนกลั่นแกล้งงั้นใช่ไหม
ครู ครูโรงเรียน
ครูแล้วนั่นน่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
เออ ครู ครูพยาบาล
อ๋อ
อืม
เฉือนแม่งตัววะ
ไม่ต้องปิดบังหรอกบอกมาตรงๆได้เลย
ครูสายเอ็มเหรอ
เพราะฉันจะไม่ยอมให้มีการ
ดูแค่ภาพรูปประจำตัว ไอ้เหี้ย
เออ
กลั่นแกล้งเกิดขึ้นแน่
รูปประจำตัวโคตรเหี้ย
เวลานี้เตียนโลกสกปรกโสโครก
เอาเอาเอา
อ๋อ
แย่
อาจารย์สายเอ็มโอ
เออ
เดี๋ยวฉันไปข้างนอกแป๊บหนึ่งพวกเธอจะอยู่ในนี้นานแค่ไหนก็ได้นะ
เอา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์พยาบาลของกูนะของอันนี้กูพูดของกูนะ
ไทยก็มีด้วยวะ ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นอย่างนี้มันไม่มีใครเป็นอย่างนี้หรอกแต่ว่าอาจารย์พยาบาลของประจักษ์เนี่ยกูจะบอกให้เด้อ มึงป่วยใช่ปะ
เออ
ปกติเขาจะให้มึงนอนใช่ไหมแบบว่าเซ็นชื่อกูวันนั้นกูปวดหัวเว้ยแบบเชี่ยมึงปวดหัวมั้งเรียนไม่ได้ไม่สนุกแล้วกูจะไม่จะไปนอนพักห้องพยาบาลใช่ปะกูก็เซ็น
อืม
เอาหมอผมเอาพาราเอาพาราให้กู อันนี้ผมนอนได้ตรงไหนครับไม่ให้นอน เอ้า
อ้าว
ทำไมครับผมปวดเซ็นเนี่ยเซ็นเอาพาราไม่ได้เซ็นนอน ไปเรียน อีห่า อีห่านี่ไม่รู้มันออกหรือยังนะเรียนประจักษ์อ่ะ กูโมโหเลยกูไม่ไปกูไม่ไปยุ่งกับแม่งเลยนะเว้ยหลังจากนั้นอ่ะไม่ว่ากูจะโดนเหี้ยอะไรบากกูช่างหัวแม่งนะเขียนไป
โอ้
ไม่ชอบหน้าแม่งเลย เรื่องไหน
ตอนพักเที่ยง
โอ้ คือคิดเรื่องนี้อยู่ไอ้เชี่ยเลยแบบไม่สนละว่าใครจะมองกูยังไงอ่ะ
อยากทำอะไรก็
เออ In love อยู่
เฮ้ยมีปูไหมเนี่ยไม่มีปูไม่ดูน่ะ
เออ
เล่าหน่อยไหมอ่ะ
ดูไปก่อน <unintelligible>